Hello student สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพบกับครูเกตในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับวันนี้นะคะป .ห้า นะ วันนี้คุณครูจะมาสอนอ่าต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรื่อง My Body นะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า ยี่สิบแปด นะคะ เปิดไปที่หน้า ยี่สิบแปด และอ่านตามคุณครูนะคะอ่าเห็นตรง monkey ไหมคะ monkey นะ และอ่านตรงกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ อ่านพร้อมกันนะ Look at the monkey. It has a it has long arm. It has a long tail. It doesn't have a long leg. It has short legs. อ่านพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูจะมาพาแปลกันนะ Look at the monkey แปลว่า มองมาที่ลิงสิ นะคะ It has long arm มันมีแขนยาวใช่ไหมคะลิง ลิงมันมีแขนยาว It has a long tail มันมีหางนะ It doesn't have a long leg แต่มันไม่มีขา ขามันไม่ยาวนะคะ It has short legs มันมีขาที่สั้นนะ ต่อมา ช้าง อ่านพร้อมกันนะคะ Look at the elephant. It has a long nose. It has big ears. It doesn't have a big eyes. It has small eyes. แปลพร้อมคุณครูนะ Look at the elephant ก็คือมองมาที่ลิง เอ้ย ขออภัยค่ะ มองมาที่ช้าง ใช่ไหมคะ อ่ะ It has a long nose แปลว่าอะไร มันมีอะไร nose มันมีจมูกที่ยังไงคะ มีจมูกยาวนะ It has big ears มันมีหูใบใหญ่ มีหูขนาดใหญ่นะ It doesn't have big eyes มันไม่มีตาโตนะ ตาไม่ได้โตนะคะ It has small eyes มันมีตาเล็กนะคะ ต่อมาผู้ชายนะคะ ผู้ชายคนนี้ Look at Jim อ่านพร้อมกันค่ะ Look at Jim.
He has small ears. He has a big mouth. He doesn't a long he a long hair. He has short hair. อ่ะโอเค มาแปลพร้อมคุณครูเลยนะ Look at Jim มองมาที่จิมสิ นะคะอ่ะ He has small ears เขามีใบหูที่เล็กนะคะ He has a big mouth เขามีปากที่ใหญ่นะคะ He doesn't a long hair เขาผมสั้นนะคะ เขาไม่มีผมยาว เขาผมสั้น He has short hair เขามีผมที่สั้นนะคะ ต่อมาผู้หญิง Look at Jenny อ่านพร้อมกันค่ะ Look at Jenny. She has a big nose. She has long leg. She doesn't have short hair. She has long hair. อ่าแปลพร้อมกันนะคะ Look at Jenny. มองมาที่เจนนี่สิ She has a big nose. เธอมีจมูกที่ใหญ่ She has long leg. เธอมีขายาว She doesn't have a short hair. เธอไม่มีผมสั้น She has long hair. เธอมีผมยาวนะคะ ก็คือเป็นประโยคเปรียบเทียบนั่นเอง เหมือนแบบเธอไม่ได้มีผมสั้นนะ แต่เธอผมยาวอย่างเงี้ย เป็นประโยคเปรียบเทียบ เกี่ยวกับสั้นยาวใหญ่เล็กอย่างเงี้ย ตรงข้ามกันอย่างนี้นะคะ มา เปิดไปที่หน้า ยี่สิบเก้า ค่ะ เปิดไปที่หน้า ยี่สิบเก้า นะ จะเห็นกรอบที่หนึ่ง Judy จะมีคำว่า hands กับ big ใช่ไหมคะ hand กับ big ก็คือ มือใหญ่ มือสองมือ และ big คือใหญ่ ต่อมา Jim mouth big mouth แปลว่า ปาก big คือใหญ่ ต่อมา snake แปลว่าอะไรคะ งู eyes และ small ต่อมา elephant มี ears กับ big ต่อมา Ben ผู้ชาย Ben feet กับ small Feet ก็คือ foot ก็เป็นเท้าอย่างนี้ small คือเล็กนะคะ ต่อมา giraffe neck กับ long นะ neck คือคอ long คือยาวนะคะ มา rabbit กระต่ายนะคะ เป็น tail กับ short tail ก็คือหาง short ก็คือสั้น ต่อมา Tim legs and long ขาและยาว ต่อมาทีน่าตีน่านะคะ เป็น nose and long ก็คือจมูกกับยาว ต่อมาเจน hair and long ก็คือผมและและยาวนั่นเอง ต่อมาโจ โจอี้ โจ อ่า arms and short คือแขนและขาสั้นนั่นเองอ่ะ เห็นผู้หญิงผมเปียคนนี้ไหม เขาพูดว่า The giraffe has a long neck. It doesn't have a short neck. แปลว่ายีราฟมีคอที่ยาว มันไม่มีคอสั้น เห็นไหม เขาเปรียบเทียบกัน เป็นเหมือนประโยคตรงข้ามอย่างนี้ ต่อมา boy พูดว่า Ben has a small Ben has small feet. He doesn't have a big feet. เบนมีเท้าเล็ก เขาไม่มีเท้าใหญ่ นั่นเองนะ ต่ออคุณครูจะยกตัวอย่างให้ฟัง จูดี้แล้วกัน จูดี้ เห็นไหม จูดี้คนแรกใช่ไหมคะ Judy has big hands. She doesn't have a She doesn't have small hands. เธอมีมือที่ใหญ่ เธอไม่มีมือเล็ก นั่นเอง เป็นเปรียบเทียบค่ะ เปรียบเทียบกันง่ายๆ ต่อมา อันนี้ อ่านพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาอ่านแล้วก็อ่านพร้อมกันกับคุณครูแล้วเรามาช่วยกันแปลนะคะ อ่ะ เปิดไปที่หน้า สามสิบสาม เปิดไปที่หน้า สามสิบสาม นะคะ พร้อมหรือยัง Are you ready? Yes. อ่ะ Annie and Susie are sister. Annie and Susie are sister. Annie และ Susie เป็นพี่น้องกัน Annie is ten years old and Susie is eight years old. Annie เห็นไหม Annie อายุ สิบ ปี และ Susie อายุ แปด ปี Annie is tall.
Annie is tall. Annie สูงใช่ไหม She has blue eyes. Annie เธอมีตาสีฟ้า นะ อ่ะ ต่อมา Susie isn't tall. Susie ไม่สูง She is short and chubby. เธอเตี้ยและอวบนะคะ She has long black hair. พวก She has long black hair. เธอมีผมยาวสีดำ They have two rabbits. พวกเขามีกระต่ายสองตัว The rabbits have long ears. ใช่ไหม กระต่ายมีหูที่ยาว Short tail and short legs. มีหางสั้นและขาสั้น They are cute. พวกเขาน่ารักนั่นเองนะคะ ต่อมาเห็นกรอบด้านล่างไหม เรามาตอบคำถามช่วยกันนะคะ อ่ะเรามาตอบคำถามช่วยกันนะ ข้อหนึ่ง Annie and Susie are Annie และ Susie เป็นอะไรกัน เป็นอะไรกันคะ เป็นอะไรกันเอ่ย พี่น้องกันใช่ไหม เป็น sisters นะคะ ข้อสอง Annie doesn't have brown eyes. She has Annie ไม่มีตาสีน้ำตาล แต่เธอมีตาสีอะไรคะเมื่อกี้ มีตาสีอะไรคะ blue blue eyes นะคะ ต่อมา Susie isn't tall. She is Susie ไม่สูง แต่เธอ short เธอเตี้ยนะคะ ตัวเล็กนะ และอะไรคะ chubby และอวบอันน่ารักอย่างนี้นะ ข้อสี่ อ่า The rabbits have long long อะไร long ears หูสั้น short short tail หางสั้นอ๋อ long long ขออภัยค่ะ long แปลว่ายาวนะ หูยาว short tail หางสั้น and short legs ขาสั้นนั่นเองนะ เป็นประโยคเปรียบเทียบนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปที่หน้า สามสิบเก้า นะ ให้ทำข้อ F นะคะ ข้อ F และข้อ G นะ คุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟัง ให้นักเรียนนะคะ จินตนาการรูปร่างหน้าตาของตนเองเมื่ออายุ แปดสิบ ปีนะคะ จากนั้นวาดภาพและเขียนประโยคบรรยายลักษณะอวัยวะส่วนต่างๆของนักเรียนนะคะ เมื่ออายุ แปดสิบ ปี โดยใช้คำที่กำหนดให้นะคะ เช่น ข้อ หนึ่ง long white hair ก็คือตอนอายุ แปดสิบ ปี ผมยาว แต่ผมเป็นสีขาวอย่างนี้นะ เห็นไหม long อยู่ช่องนี้ long แปลว่ายาวและ white hair white ข้างๆ ก็คือเติม hair เข้ามาใส่แบบเปรียบเทียบกันนะ เป็นอวัยวะของเราอะไรอย่างนี้นะ เข้าใจไหม ต่อมาข้อ G นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพสัตว์ที่มีขามากกว่าสี่ขาหนึ่งตัว พร้อมทั้งเขียนชื่อสัตว์ชนิดนั้นนะคะ เช่น วาดสุนัขอย่างนี้นะคะ ก็เติมคำว่า dog ตรงนี้นะ it is a dog อย่างนี้นะ ต่อมาหน้า สี่สิบ ค่ะ ให้นักเรียนนะคะดูภาพและเขียนประโยคบรรยายภาพลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะคะ เช่น he doesn't have อะไร have เขาไม่มีมือ ก็ตอบ he doesn't have hand นะคะ hands เพราะว่ามีสองมือก็ต้องเติม s นะคะ ต่อมาก็เติมประโยคให้สมบูรณ์นะ ไม่มีเขาขาดอะไร เขาไม่มีมือ เขาไม่มีเท้า เขาไม่มีอะไรก็เติมให้มันสมบูรณ์นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะอ่า thank you มากๆเลยนะคะที่ตั้งใจเรียน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย